ครับสวัสดีครับวันนี้รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับพบกับใหม่นะครับในวันนี้ใหม่จะมีเมนูขนมไทยง่ายๆมานำเสนอนะครับซึ่งเมนูนี้ก็คือตะโก้สาคูใส่แห้วนะครับ ตะโก้สาคูใส่แห้วเนี่ยวัตถุดิบหลักก็คือเราจะใช้เม็ดสาคูหรือว่าแป้งสาคูนะครับแล้วก็แห้วนะครับแล้วก็มีกะทิราดหน้าปกติเหมือนกับตะโก้ปกตินั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอัตราส่วนผสมกันเลยนะครับ ครับสำหรับอัตราส่วนผสมนะครับก็จะประกอบไปด้วยน้ำลอยดอกมะลินะครับ กะทินะครับกะทิสดน้ำตาลทรายนะครับ เม็ดสาคูหรือว่าแป้งสาคูสีเขียวนะครับเกลือป่น แห้วต้มสุกนะครับแล้วก็มาฝานนะครับแล้วก็แป้งข้าวเจ้าครับ สำหรับอัตราส่วนผสมนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับของการทำตะโก้สาคูคือว่าเราต้องนำสาคูเนี่ยมาเทลงบนตะแกรงนะครับแล้วก็นำน้ำนะครับมาล้างสาคูนะครับนี้เพื่อความสะอาดด้วยนะครับแล้วก็ให้สาคูเนี่ยดูดน้ำอิ่มตัวนะครับ หลังจากที่เราล้างสาคูเสร็จแล้วนะครับให้เราพักส่งไว้บนกระชอนนะครับแล้วเดี๋ยว เราไปดูขั้นตอนการทำตะโก้สาคูใส่แห้วต่อไปเลยครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำตะโก้สาคูใส่แห้วนะครับก็คือว่าเราเปิดไฟนะครับตั้งกระทะทองนะครับแล้วก็เปิดไฟใช้ไฟกลางนะครับแล้วก็เทน้ำลอยดอกมะลินะครับแล้วก็ตั้งจนน้ำเดือดนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดเนี่ย เราก็ใส่สาคูนะครับที่เราล้างแล้วส่งไว้ ใช้พายไม้นะครับคนสาคูไปทางเดียวกันครับ สำหรับสาคูตะโก้ใส่แห้วนี้นะครับเป็นสูตรของอาจารย์ภาวดีนะครับกิรติอังกูลกับของตัวใหม่เองที่ตอนนั้นเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการครับตอนนี้เราสังเกตได้นะครับสาคูก็คือเริ่มสุกแล้วนะครับ สาคูเริ่มสุกก็คือวิธีสังเกตคือว่ามันจะเริ่มไม่เป็นตากบหรือว่าจุดขาวนะครับ ในระหว่างที่สาคูเนี่ยเริ่มสุกเนี่ยเรายังสามารถเติมน้ำลอยดอกมะลิได้นะครับถ้าสมมติว่า มันเริ่มแห้งนะครับ ตอนนี้เราก็รอสาคูสุกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสม ขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำตะโก้สาคูใส่แห้วต่อเลยครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำตะโก้สาคูเนี่ยเราสังเกตได้ว่าเมื่อเม็ดสาคูเริ่มสุกแล้วนะครับให้เราใส่น้ำตาลทรายนะครับลงไปนะครับนี้เหตุผลที่เราไม่ใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนในการทำ ขนมทุกชนิดไม่ว่าเป็นตะโก้สาคูหรือว่าขนมอย่างอื่นเพราะว่าถ้าอาหารชนิดนั้นหรือวัตถุดิบชนิดนั้นยังไม่สุกนะครับน้ำตาลทรายเนี่ยก็จะไปรัดตัวนะครับทำให้ไม่สามารถแทรกเข้าไปในเนื้อวัตถุดิบนั้นได้ทำให้ไม่สุกนะครับพอน้ำตาลทรายเริ่มละลายนะครับเราก็ใส่แห้วนะครับก็คือแห้วต้มนะครับที่เราฝานเอาไว้นะครับลงไป ตอนนี้เราก็คนนะครับให้ แห้วกับเม็ดสาคูเริ่มเข้ากันนะครับเดี๋ยวต่อไปไปพบกับขั้นตอนการทำตะโก้สาคูใส่แห้วต่อไปเลยครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำตะโก้สาคูใส่แห้วนะครับคือว่าเราก็นำ เนื้อสาคูนะครับที่ใส่แห้วแล้วเนี่ยมาตักหยอดใส่พิมพ์นะครับ เวลาตักหยอดใส่พิมพ์เนี่ยให้เราหยอดไปประมาณเหลือไว้สักค่อนพิมพ์นิดนึงนะครับเพื่อหยอดหน้ากะทิปิดนะครับนี้เดี๋ยวตอนนี้นะครับใหม่ขอตัวหยอด ตัวตะโก้ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกับขั้นตอนการทำต่อไปครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับใหม่ก็ได้หยอดตัวตะโก้นะครับสาคูใส่แห้วนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำตัวหน้ากะทินะครับสำหรับหยอดนะครับ นี้เราตั้งหม้อนะครับเปิดไฟนะครับ แล้วเราใส่กะทิไปนะครับเราจะใช้กะทิสดนะครับกะทิสดขูดขาวนะครับ นี้ต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยสามารถเพิ่มรสชาติของกะทิก็ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบความเค็มนะครับก็ไม่ต้องใส่เกลือนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบให้หน้าออกรสชาติเค็มหน่อยเราก็สามารถใส่เกลือไปได้นะครับพอกะทินะครับเริ่มร้อนนะครับให้เราใส่แป้งข้าวเจ้านะครับ นี้เราใช้ ตะกร้อมือนะครับในการคนส่วนผสมนะครับเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อแป้งข้าวเจ้าเริ่มละลายนะครับเราก็จะสังเกตกะทิก็จะเป็นเนื้อเนียนขึ้นแล้วก็เริ่มแข็งตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำตะโก้สาคูไส้แห้วต่อเลยครับ ครับสำหรับกะทินะครับหยอดหน้าตะโก้สาคูใส่แห้วของเราเนี่ย ก็ข้นเรียบร้อยดีแล้วครับลักษณะการข้นเนี่ยเราจะนึกนี่นะครับหมายจะยกให้ดูนะครับเหมือนลักษณะของน้ำสลัดข้นๆนั่นเองนะครับเพียงแต่เป็นกะทินะครับนี้เราทำการหยอดหน้าขนมนะครับนี่ถ้าเราต้องรีบหยอด เพราะว่าถ้าเราไม่รีบหยอดเนี่ยตัวขนมเนี่ยก็จะเกิดความแข็งนะครับหน้าขนมก็จะเกิดความแข็ง นี้เราหยอดตัวตะโก้เองเนี่ย ต้องให้ หน้าขนมเนียนด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวใหม่ขอตัวนะครับหยอดหน้าตะโก้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตกแต่งจัดเสิร์ฟของตะโก้สาคูไส้แห้วกันครับ ครับนี่คือหน้าตานะครับของตะโก้สาคูไส้แห้วนะครับนี่เวลาเราตกแต่งเนี่ยเราก็สามารถนำแห้วนะครับที่เรา ต้มสุกอะไรเนี่ยมาแต่งตรงหน้าได้นะครับสำหรับบางอันเนี่ยใหม่ตกแต่งไว้เรียบร้อยนะครับ นี้เวลาเราจัดเสิร์ฟเนี่ยเราก็วางตัวตะโก้สาคูนะครับลงบนจานนะครับก็พอประมาณนะครับ ครับเห็นไหมครับสำหรับตะโก้สาคูไส้แห้วนะครับทำไม่ยากเลยนะครับซึ่งเราสามารถทำได้ง่ายที่บ้านเรานะครับนี่ครับใหม่สามารถจะเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับอัตราส่วนผสมนะครับสามารถติดตามชมได้เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ